พามาดูคอนโดแค่ แปด นาทีถึง BTS อุดมสุขและ BTS ปุณณวิถีเลยนะคะแบ่งสัดส่วนได้ดีมากดูห้องนั่งเล่นนะคะโอ้โหโซฟาเอยอะไรเอยให้หมดเลยนะคะ และเตียงนอนแบบนี้คือแถมหมดเลยนะคะมาดูระเบียงกันนะคะ ห้องนี้วิวไม่บล็อกเลยนะคะ และผ่อนถูกมากแค่ ห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น เงินเดือน หมื่นสี่พัน กู้ได้แล้วนะคะขนาดใหญ่ตั้ง ยี่สิบแปด ตารางเมตรเลยทีเดียวเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยให้ใหม่หมดเลยนะคะ built-in จัดเต็มทั้งห้อง มีโซนครัวอยู่บริเวณทางเข้านะคะ เปิดประตูมาดูห้องน้ำเลยนะคะ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ คือพร้อมอยู่สุดๆเลยค่ะ แถมมีเคาน์เตอร์ครัวให้อีกนะคะ ใครชอบทำอาหารต้องชอบที่นี่แน่ๆเลยนะคะนี่มาดูส่วนกลางกันดีกว่า โครงการนี้นะคะ ชื่อ The Rock สาม มา มาดูฟิตเนสสระว่ายน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ เปิดประตูเข้ามาฟิตเนสจะมี สอง โซนด้วยกันนะคะ โซนนี้จะมีห้อง meeting room ด้วยนะคะ อยู่ในโซนฟิตเนสเลยนะคะ คือเครื่องเล่นนี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และอีกโซนฟิตเนสหนึ่งนะคะ โอ้โห เป็นวิวสระว่ายน้ำเลยนะคะ ตรงนี้สระว่ายน้ำคือกว้างมากทุกคนก็ใครชอบ